สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม crazykornoni นะครับอยู่กับ Fairy Tail อะไรเนี่ย Fire Force ใช่ไหม น่าใช่ Force Fight <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ Fear Fight นะใช่ไหมใช่แหละนะครับผมก็เป็นเกมแนว ลุยด่านนะครับผมจัดทีมลุยด่านนะ ทีมRPG นะประมาณนี้นะครับผมของใครชอบแนว Fairy Tail นะก็จัดไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อ่าน <laughs> ก็เล่นไปแบบมึนๆนะครับผม ไป ด้านในกันนะครับผมจริงๆมันมีออกแบบภาษาจีนหรือญี่ปุ่นมาแล้วครับด้วยละมั้ง นะครับจำไม่ผิดแล้วก็ ค่อนข้างเด้งดึงนะ <laughs> ได้โอเครับเมลนิดนึงนะฮะ ไปครับผมก็ตัวเราก็คือจะเล่นที่ main quest ตรงนี้นะครับผมแล้วนอกนั้นก็จะมีพวก Adventure Challenge ต่างๆนะครับมากมายนะแล้วก็จะมีอีเวนต์ด้วย นี่นู่นนั่นนี่นะครับ ไปฮะ ด้านในเลยนะครับว่า มันอะไรยังไงนะครับ รอดไหมด่านนี้ไปครับผม line up ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวก Leader Skill นะนี่ line up ก็คือพวก ทีมนะครับก็มีอยู่3ตัวนี่แหละ นะครับผม อุ้ยน้องอีกคนหนึ่งเพิ่งได้มา จัดดีครับระดับ R แล้วโทษ โอเคครับไม่เป็นไรก็ใช้3ตัวนี้แหละหลักๆตัวเกมมีให้เลือกนะด้วยเขาเรียกอะไรนะ skip นะ skip นะแต่เราไม่ครับไป มาแล้วตัวเกมมี auto ครับผมหวดดิไม่ต้อง auto skill ก็กดใช้ไปได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมีแค่วงแค่วิ ไม่รอ ไปฮะ โอเคสามารถเปลี่ยนตัวมาเล่นได้เลยนะตลอด นะตลอดไม่ตลอดก็ต้องมี cooldown นิดหนึ่ง นี่เราเตะเบ้าตาเขาให้ โอ้ น่าจะจบแล้วนะครับด่านหนึ่ง
全てを破壊する。
โอเคไปสักหน่อย ช่างมันละกันเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะโดยเฉพาะ ตัวเกมมี auto ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของดาวนะครับได้ดาว ครบ ตามจำนวนก็มารับของได้เลย นะครับ โอเค ตัวเกมมีโหมด normal นะครับแล้วก็โหมด elite คนพอคนไม่ยากละมั้ง นะครับผมประมาณนี้ ต่อมาเป็น Adventure นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยลุยด่านลุยด่านลุยด่าน นะครับ บางด่านบาง map ก็ให้เล่น3คนเลย นะครับเราก็ไปดูซิใช้แบบนี้ป่ะ โอเคเนี่ยครับแบบนี้ครับเล่นแบบเล่น3ตัวนะแต่ว่าจะสลับกันใช้นะครับผม นี่ คือแบบออกมาลุย3ตัวเลยไม่เหมือนกับด่านเมื่อกี้นะที่ออกมาลุยทีละตัวแล้วก็สลับกันเอานะครับก็จะเป็นแต่ละโหมดนะครับผมประมาณนี้ โอเคฮะ
炎はただの炎じゃねえぞ。カリンの炎は全てを破壊する。
ต่อมาก็เป็น Contest นะครับผมคืออะไรวะอ๋อ Arena นะครับส่วน อันนี้ต้องปลดล็อกนะไปดู Arena กันของเกมนี้นะฮะก็ ไม่ต้องอะไรมากครับกด Challenge นะครับแล้วก็จะมีพวก ของรางวัลเนาะตาม reward ใช่ไหม แล้วก็มี shop ด้วยนะ shop ของพวก สาย PVP สาย Arena นะครับผมก็เลือก ให้ดี ใช่ไหมวะ เราไม่รู้พลังทีมเราอะก็เอาอันที่น้อยที่สุดแล้วกัน <laughs> 88ครับผมไป ลุยดูฮะ เอ้ยเรา 90,000 กว่าพอได้อยู่เราก็กดเลยครับผม The Challenge ครับผมไปฮะ มาเด้ ยังไม่มา เพลงมันกันเลยทีเดียว มาแล้วครับ เป็นการดวลแบบตัวๆนะ กดได้ไหมเฮ้ยเรากดเองได้นี่หว่า อ๋อเปลี่ยนตัวเองก็ได้นะโอเค แต่มันเหมือนจะไม่ได้เป็น real time นะเพราะว่า หรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้า real time ไม่น่าจะเลือกได้ ถ้าเป็น real time น่าจะมันนะกดแลกหมัดกันยับแน่นอนนะครับผม เปลี่ยนตัวก่อนนะอย่าเพิ่งให้มันตาย โอเค ก็ประมาณนี้นะผมใช้หลักการเปลี่ยนตัวเอานะผมเพราะว่าถ้าตายปุ๊บตัวมันจะเหลือน้อยไงจริงๆไม่เกี่ยวหรอกก็ ถ้าเก่งก็เก่งครับสู้ตัวเดียวอาจจะล้มได้หมดทั้งทีมเลยก็ได้ นะครับก็อันนี้เป็น arena ของ Fairy Tail นะครับผมเกมนี้นะ ต่อมาเป็น Daily ก็คืออะไร เป็นพวกดันประจำวันเนาะใช่ไหมมีตอบคำถามด้วยเหรอ โอ้โห เฮ้ยมันเหมือนเรื่องคนอื่นไหมเนี่ย matching เมื่อกี้ อ๋อเป็นการตอบคำถามนะโอ้ตายหาแล้ว เรามั่วไปก่อนแล้วกันเราไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น In game player you need join guild ไหม Yes ส่วนใหญ่ก็ ต้องจอย Guild นะเขาว่างั้น ในเกม ไม่รู้อ่ะ อ้าวถูกเฉยมันต้อง broken ใน ไอ้เกาะอ่ะเออจำได้อยู่ เกม happy บลาบลา ไม่เอาแล้วกันเราวิ่งไปด้วย มันน่าจะต้องสลับกันนะเฮ้ยเกือบโอ้โหตายแล้ว นะครับวันนี้ก็เป็นมินิเกมนะ เกมชิวล็อก เมสามใช่ปะวะใช่มั้งใช่มั้งไปก่อนเขาไปกันหมดเลย นั่นแหละ ไปครับ The Game First ไม่ดิ โอ้เวลามันเริ่มน้อยลงนะให้คิดน้อยลง ใช่วะ สรุปเราพลาดนะครับผม แม่งหลอกเรา อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการแบบมินิเกมนะตอบคำถามขำๆแล้วก็ได้ของรางวัลใช่ไหมตามนี้ โอเคอีกอันหนึ่งคืออะไรเป็นทอมอันนี้น่าจะเป็นลุยเข้าไปลุยด่านด้านในนะ ก็ปลดล็อกตามเลเวลนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ยังไม่มานะครับ Fight Back ไม่ใช่ไม่มาเลเวลเรายังไม่ถึง นะครับผมโอเคก็ ต่อจากนี้ก็จะมีพวกอันนี้เป็นรายวันไม่ใช่ quest นะเป็น quest รายวันรายสัปดาห์เนาะ นะครับด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับวิซ่าตรงนี้นะครับผมก็เป็นการ เข้ามาดูตัวละครทั้งหมดด้วยแล้วก็มาอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับผม นะครับโอเคครับการอัปเกรดตัวละครนะผม เราเข้าไปดูกันเลยนะครับก็นี่ครับไม่มีอะไรยากครับกดตรงนี้ตามด้วย add all แล้วก็ level up อะไรเงี้ย ตัวละครอื่นก็ add all level up ประมาณนี้ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น skill ต้อง level up โดยใช้ ไอเนี่ยเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับสามารถหาได้จากพวกนี้ นะครับก็อัพไปเลย มีก้าไปนะเพื่อความเก่งตัวละครนะต่อมาเป็นเกียร์นะครับผมก็ ตัวเกียร์เนี่ย อัปเกรดครับผมไม่ต้องอะไรมากมายครับอัปเกรดไปเลยอย่างเดียว แค่นั้นเลยส่วนพวกนี้นะยังไม่เปิดนะ ก็ต้องเลเวล30ด่านผ่านด่านบลาบลาไปลองดูกันเองนะครับผมอันนี้ นะฮะ ต่อมาเป็นเรื่องของ Recruit นะครับผมเรามาเปิดกาชาปองกันดูนะครับเกมนี้ เปิดอะไรดี มีหมดเลยไปไม่พอว่ะ ไปครับนี่เปิดได้ SSR น้องคนนี้
死神の粛清だ。
อุ้ย
あとは私に任せてくれ。
ใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยยะ ไม่มี SSR นะแต่ว่าได้แค่2ตัวโอเคครับผมไม่เป็นไร เปิดอีกอันได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เอาครับช่างมันก็การเปิดกระชองก็แนวนี้ นะฮะ ต่อมาครับผมอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ลืมแล้วโอ้ จัดอันดับตัวละครแล้วมั้งนะครับผมช่างมันละกันไม่มีอะไรการกิวนะครับก็ เข้าไปสามารถที่จะ ทำภารกิจในกิลอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะสร้างกิลเองก็ได้ Open in one day นะครับผมตามนั้น ยังล็อกอยู่นะอันนี้นะโอเคครับผมนอกนั้นก็จะไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งมีไกด์มี backpack ก็กระเป๋าเรา นะครับมีอะไรให้เปิดใช้ก็ใช้ไป นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น quest รายวันรายสัปดาห์นะก็ลองไปทำดู นะครับแล้วก็โปรไฟล์ครับผมมีการ setting อวตารนะ change image นะครับผมทำได้หมดเลย นะครับแล้วก็language มีแค่นี้ นะครับส่วนเสียง ก็คงจะประมาณนั้น <laughs> ต่อมาเป็น system อะไรสักอย่างหนึ่งก็อันนี้ครับประมาณนี้มีแค่นี้เลย นะฮะ มีอะไรวะ ไม่มีแล้วมั้ง ปึ๊บนี่คืออะไรไม่เปิดเผย เรือนี้หน้า3 item ก็จะได้ตรงนี้มานะครับโอเคนี่เป็นไกด์นะผมไม่น่ามีอะไรเนาะ ทำอะไรต่อด้วยเนี่ยมึนแล้วเนี่ยอ่ะตรงนี้ร้านค้านะครับผมลืมเลย นะฮะก็เข้ามาดูราคาร้านค้านิดนึงนะครับผมก็เป็นเงินจริงเงินปลอมเงินจริงเงินในเกมไม่ใช่ใช่ นะครับแล้วก็ ทำภารกิจนะ ลองดูอีเวนต์ก็ประมาณนี้ top up ประมาณนี้ โอเคผมว่าไม่น่ามีอะไร นะครับเพราะ setting มันก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Fairy Tail นะครับใครชอบก็
ありがとうみんな。
จัดไปนะครับผมก็วันนี้ไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะไปละ